ก็สวัสดีครับพี่น้องที่รักในบอนไซทุกท่านครับผมวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมครับกับป๋องท่าพระครับ วันนี้มีมะพร้าวอยู่สองต้นครับผมที่รักมากครับสองต้นนี้ก็ เป็นมะพร้าว ก้านน้ำตาลนะครับผมซึ่งเมื่อเช้าได้ทำการเอ่อเปิดผ้าเขานะครับผมนะครับรากเขา เยอะมากครับผมนี่ก็ เอ่อโคนเขาก็ใหญ่มาประมาณนี้แหละครับผมครับ ครับพอๆกับขวดไอ้โสมเราเนี่ยแหละครับผมครับโคนใหญ่มากก็เลี้ยงไว้ประมาณเป็นปีแล้วล่ะครับผมต้นนี้ ครับผมเป็นมะพร้าวก้านน้ำตาลครับผมเป็น มะพร้าวฟอร์มใหญ่ของผมนะครับ ครับฟอร์มใหญ่แล้วก็ อีกต้นหนึ่งครับผมอีกต้นหนึ่ง เป็น มะพร้าวก้านเขียวเรานี่แหละครับผมครับก็เลี้ยงไว้ประมาณเป็นปีเหมือนกันครับผม โคนก็ใหญ่เหมือนกันครับผมดูลักษณะที่ ผมกำเขานะครับผมก็ไม่ไม่หุ้มเลยนะครับ ใหญ่เหมือนกันครับต้นนี้ครับผมเป็นฟอร์มใหญ่ที่ มีใบจริง เกือบจะครบหมดแล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่าประมาณ กี่ก้านแล้วครับเนี่ยครับประมาณ ห้าหกเจ็ดก้านแล้วครับผมก็จะประมาณให้ได้สักเก้าเก้าก้านนะครับ ครับพอดีต้นนี้ที่เป็นก้านน้ำตาลเนี่ยครับผมทีนี้ รากเขานะครับผมมันมี รากหนึ่งที่ เขาอยากจะลงมา ข้างล่างเต็มทีแล้วล่ะครับแต่ว่าผมจะต่อให้เขาได้ลงถึงดินตัวนี้นะครับผม ที่ที่เรามองเห็นไหมครับที่ที่ที่ รากเขามันโผล่ออกมาอย่างนี้นะครับผมที่มันไม่ยึดติดกับ กะลาเขาเนี่ยก็เกิดจากที่เราเอาผ้าเขาเนี่ยเอาผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมที่เราไม่ได้มัดนะครับก็เลยทำให้ รากเขาโก่งขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ที่รากเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมครับ ก็สมาชิกเราที่ทำก็คืออยากจะให้รากชิดติดกะลาก็คือต้อง ใช้เชือกหรือไอ้ลวดนะครับผม รัดเขาให้ติดกับกะลานะครับผมก็ก็จะได้ไม่ต้องเป็นเป็นเหมือนที่ผมทำอย่างนี้นะครับครับหรือว่าใครที่ชื่นชอบในรากที่มันโก่งมาอย่างนี้ก็ก็ก็แล้วแต่เรานะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลองมา ต่อรากให้เราพวกเราดูกันนะครับผมว่าจะทำกันยังไงนะครับผมก็เคยทำคลิปก่อนๆหน้านี้ไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็เกิดจากที่ผมใช้กระเทียมนะครับผมใช้กระเทียมแกะแล้วก็ถูๆเขาครับรากเขาก็ได้เดินลงมาเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมก็เลยจะต่อรากให้เขาครับถ้าเราปล่อยไว้งี้ถ้าเราไม่ใช้ผ้าคลุมอะไรก็จะ รากเขาจะแห้งนะครับโอกาสที่เขาจะ รอดก็จะยากนิดนึงนะครับผม สมาชิกเราที่อยากจะ ได้ที่ที่เจอปัญหารากมาอย่างนี้ก็ก็ทำเหมือนที่ผมทำนี้ก็ได้นะครับ ลองดูครับผมก็เอาผ้าพันไว้แล้วก็เพื่อที่จะล่อรากให้เขาชุ่มชื้นลงมานะครับ เติมน้ำลงไปแค่นี้แหละครับผมก็ไม่มีอะไรมาก นะครับ ครับก็จะได้รากใหม่ครับผมอย่าอย่าให้น้ำมันขาดนะครับผมให้เขาท่วมรากไว้ตลอดนะครับ หลังจากที่รากเขาลงอย่างถึงดินแล้วเราก็ค่อย เอาขวดน้ำออกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองทำ วิธีที่ผมทำดูนี่ครับผมครับ รากเยอะครับผมครับ ถ้าในกรณีที่มันโก่งมาอย่างนี้ก็ใช้ เชือกดึงรัดให้ติดกับกะลาได้นะครับที่มันโก่งมาก็เกิดจากเหมือนที่ผมพูดให้ฟังครับว่าใช้ใช้ใช้ผ้ามัด แต่ว่าผมไม่ได้ยึดติดกับกะลานะครับมันก็เลยโก่งมาตามผ้านะครับ เอาครับผมสมาชิกเราที่ชื่นชอบในบอนไซก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับผมในคลิปป๋องท่าพระสวัสดีครับ